สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ มาแล้วครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook Fanpage โทนบางแค FC แล้วก็สวัสดีทาง YouTube โทนบางแคพระเครื่องเมืองไทย แล้วก็ท่านใดที่ ติดตามมาจาก ทาง Line Application นะครับ Line แอดนะครับ ก็สวัสดีเช่นกัน นะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็เมื่อวานไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด เสือหลวงพ่อปานนะเมื่อวานนี้ ได้ไลฟ์อยู่ Facebook อยู่ๆช็อตลงไปผมก็งงนะครับ เฮ้ยอยู่ๆ Facebook ผมไม่เคยเป็นนะครับ อ๋อพอเข้ามาดูในข้อความที่ Facebook ส่งมาคือ เราโดนรายงานนะครับเรื่องของ การผิดระเบียบของ Facebook นะครับ อ๋อเราก็เข้าใจได้คงจะมีคนรายงานเรื่องเขี้ยวเสือนะครับ ก็เฟซหลักของผมก็ใช้งานไม่ได้ตอนนี้นะครับก็โดนร้องเรียนนะครับโดนร้องเรียนแต่ มันอาจจะผิดกฎจริงๆนะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับเราอยู่ร่วมกับสังคมเขาเราก็ต้อง นะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับในสิ่งที่แต่เราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงๆว่าเขามีแบบนี้นะครับ เราไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังมีเฟซสำรองอีกหนึ่งเฟซนะครับ Facebook นะครับ ที่จะเอามาไลฟ์ได้นะครับแต่ก็นี่ใช้ในเพจนะครับคือมันต้องมีใช้แอดมินของเฟซนั้นๆนะครับ ในการไลฟ์นะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่ะโอเคครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับ วันนี้นำเหรียญที่กำลังเป็นเหรียญยอดฮิตนะ เหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นเสือเผ่น นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือเผ่นนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลย วันนี้จะแยกให้ฟังนิดนึงเอาต้องบอกว่าผมอาจจะไม่รู้ลึกมากนะครับผมเอาความรู้ที่ผมพอมีดีกว่านะครับ เอาความรู้ที่ผมพอมี ผมเคยเล่นมาแบบนี้ผมก็จะเล่าแบบนี้นะครับแต่มันอาจจะมีซับซ้อนกว่านั้นหรือว่าอะไรกว่านั้นเนี่ยผม ไม่ขอพูดแล้วก็ บางที ถ้าเกิดว่า มีหลายๆท่านน่ะที่เขาเป็นสายตรงเนี่ยคุณอาจจะเอาไปต่อยอดได้แต่เอาแบบเบสิกของผมที่ผมเคยรู้ นะครับ เอาแบบเบสิกผมที่ผมเคยรู้ก็เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับที่ผมสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับไม่แพงนะครับไม่แพงผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ย แบบนี้ ถูกมากนะครับบอกเลยนะครับ ผมเล่นพระใหม่ๆเนื้อปากก้าอย่างนี้หลักพันนะหลักพันหลักพันปลายๆหลักไม่กี่พันนะครับ ไม่กี่พันครับเดี๋ยวนี้เป็นหลักหลายเป็นเดี๋ยวนี้แพงมากครับเดี๋ยวนี้เป็นแสนนะ แต่มันมีหลายบล็อกนะครับ คือต้องบอกงี้ที่เล่นสมัยก่อนเลยเนี่ยเล่นข้างแบบนี้เล่นข้างขยักอย่างนี้ ตัวตัดเนี่ยให้มันเป็นข้างขยักนะครับเข่าไม่แตกอันนี้เข่าไม่แตกนะ ใต้แขนไม่มีเส้น นะครับ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ผมโดนคนอื่นไม่โดนก็เรื่องของเขาครับผมโดนนะเนาะ ผมโดนแบนเพจก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เป็นเรื่องปกตินะเราอยู่ ในมาตรฐาน Facebook นะครับเราอยู่ในครอบครัวเขาอะเหมือนคุณเข้ามาอยู่ ในเพจผมเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรก็คือ อยู่ในบ้านเขาเราก็ต้องเคารพกฎนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะผมจะไม่พูดอันอื่นต่อนะครับ ผมขออธิบายพระดีกว่ามันไร้สาระนะเรื่องอื่นนะครับ ผมขอพูดเรื่องพระดีกว่านะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เราจะไม่พูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์นะคือต้องบอกงี้เรามาดูพระกันเช้าๆเราก็จะดูพระนะครับดูด้วยความสุขนะครับ เราจะไม่พูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์นะครับ อะไรที่ ไม่มีประโยชน์ก็นะครับก็ไม่มีความจำเป็นนะครับไม่มีจำเป็นต้องพูดนะครับ ต่อนะ สมัยก่อนเนี่ยผมเล่นใหม่ๆนะครับผมเล่นพระใหม่ๆสัก20ปีที่แล้วเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยหลักพันนะครับ ถ้าเป็นอัปปาก้าเนี่ย ไม่กี่พันน่ะหลักพันต้นกลางๆประมาณนี้แต่ผมจำได้ผมเคยขายทองแดงไปประมาณ800 พันหนึ่งนะครับ20ปีนะครับต้องบอกว่า20ปีนะ สมัยก่อนเขาบอกว่าบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกเนี่ยใต้แขนจะไม่มีขีด เขาบอกใต้แขนเนี่ยเมื่อก่อนดูเนี่ยใต้แขนมันจะไม่มีขีดเข่าไม่แตก ตัวตัดเป็นหยักอย่างนี้บล็อกแรกแล้วนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้เขาแยกกันยังไงผมไม่รู้จริงๆนะครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาแยกกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยแพงนะครับผมก็เช่ามานะผมก็เช่ามาหลักแสนนะครับผมก็เช่ามาเพราะว่า ผมอยากเช่ามาดูนะครับเช่ามาศึกษาเช่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูด้วยละกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว เล่นไม่ยากหรอกนะครับมันก็เป็นพระปีหนึ่งกว่า ซึ่งผมว่าเป็นพระที่เข้าใจง่ายด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็มีการของเก๊ของปลอมเนี่ยเยอะนะครับ เวลาดูหลวงพ่อสุดรุ่นนี้นะครับผมเน้นดูที่ตา นะครับ ดูที่ตาเนี่ยดูที่ตาผมจะดูที่ตาเนี่ยตาท่านจะลึกมากนะครับ ตาท่านจะลึกมากนะครับ เนี่ยลึกมากนะครับลึกทุกเหรียญเลยนะครับตาลึกนะครับตาลึกนะครับ คมชัดลึก เหรียญรุ่นนี้จะคมชัดลึกมาก คมชัดลึกจริงๆนะครับต้องบอกว่าคมชัดลึกจริงๆท่านดูที่ตานะ นะครับ เดี๋ยว A ครับใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาเล่นเขาบอกเขาเล่นอย่างนี้เป็น A ก็คือในอดีตเนี่ยการแยก A ก็คือ การแยกแบบบล็อกแรกนะเขาเรียกบล็อกแรกนะเมื่อก่อนเขาไม่มี A B นะครับเขาเรียกบล็อกแรกบล็อก2นะครับ ตอนผมเล่นเนี่ย ที่ต้องบอกว่าย้อนไปนะครับตอนผมเล่นเนี่ยเขามีบล็อกแรกบล็อก2แล้วก็สาราคืนนะครับ คือบล็อกแรกเนี่ย ใต้แขนเนี่ยจะไม่แตกเนี่ยในแขนเนี่ยมันจะมีถ้าบล็อก2มันจะมีรอยแตก2เส้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เข่าแตก เข่าแตกอันนี้ก็บล็อกท้ายๆแล้วอันนี้ก็จะถูกลงตัวตัดหยักอย่างเงี้ยตัวตัดต้องเป็นหยักอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวตัดจากหยักอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัวตัดหยักอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เวลาผมดูเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมจะส่องโฟกัสไปที่ตาท่าน นะครับ ตาท่านนะครับนี่ตาท่านนะครับสวัสดีครับคุณพีกาหลงนะครับ ตาท่านเนี่ยอันนี้ใส่ตรงนี่ตาท่านเนี่ยคุณดูดีๆเลยนะตาลึกมาก ตาหลวงพ่อสุดเนี่ยลึกมากครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยแกะบล็อกนะตาลึกมากลึกสุดๆเลย นะครับตาลึกๆนะครับหยิบมาตาลึกๆก่อน นี่ก็เหมือนกันเนี่ยอีกเหรียญหนึ่งนะครับบล็อกแรกเหมือนกันนะ ตาลึกมากเห็นไหมครับ เห็นไหม คุณดูตาเนี่ยตาลึกเป็นเม็ดเห็นไหมคมนะครับคมแล้วลึกนะครับเห็นไหมคมแล้วลึกนะครับ คมแล้วลึกนะครับ คมแล้วลึก นะครับคมแล้วลึกนะ อันดับที่สองผมจะดูตรงนะครับ สังกติเนี่ยตรงไม่ใช่สังกติสิตรงไหปลาร้าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีคล้ายๆตาราง มันจะคมมากเลยนะครับคมมาก เนี่ยมันจะคล้ายๆตารางเนี่ยตรงเนี้ย เป็นเส้นขนแมวทางเนี่ยนะครับเป็นตารางเนี่ยคมมาก เนี่ยคมมากเลยนะครับคมมากๆเลยนะครับ นะครับเนี่ยดูสองเหรียญนะดูทีเหมือนกันเห็นไหม คมมากเห็นไหมครับ คมมาก นะครับเม็ดใต้แก้มชัดๆเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ชัดๆนะครับตรงนี้เม็ดใต้แก้มตรงนี้นะครับมันจะชัดๆมันจะมีเนื้อตรงนี้เม็ดเนี่ยใต้คางเนี่ยใต้แก้มเนี้ย ตรงเนี้ยใต้เนี้ยมันจะชัดมากเลย เนี่ยเห็นไหมนูนๆเนี่ยครับ ชัดมากจะชัดมากนะครับ เนี่ย ชัดมากเห็นไหมครับ ชัดมากเห็นไหมครับชัดมาก นะครับแล้วเนี่ยเหรียญเนี้ยที่ผมเอามาให้ดูคือเหรียญเนี้ย ถ้าหยิบมาอย่างเงี้ยโอกาสแท้เนี่ย 100% เลยนะเพราะอะไรโลหะรีดไม่ดี เหรียญนี้เนี่ยทะลุไปตรงนี้นะคือเขารีดโลหะไม่ดีนะครับมันก็เลยมีรอยแตกนะครับ รอยแตกของเหรียญนะครับเป็นรอยแตกคือรอยแตกตัวนี้ คือรีดโลหะไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยแตกเนี้ยรีดโลหะไม่ดีนะครับเห็นไหม เนี่ย ถ้าหยิบมาอย่างนี้สมัยก่อนนี่แท้เลยนะครับถ้าไม่ส่องกล้องเลยไม่ต้องส่องเลยนะอย่างนี้ถ้าหยิบมาอย่างนี้แตกๆอย่างนี้แท้เลยนะครับ อ่ะ นะครับพอนั้นเสร็จปุ๊บมาดูทางสังกติเนี่ยบนสังกตินี้นะครับบนสังกตินี้นะครับ เส้นขนแมวเนี่ยจะคม มากๆเลยนะครับคมมากๆเลยนะครับเห็นไหม คมมากๆเลยนะครับคมมากๆเลยเห็นไหมครับ เส้นสังกตินี่เห็นนะอันนี้โอ้โหเห็นไหมทางสังกติคมมาก คมมากๆเลยนะครับคมมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็จะดูรายละเอียดนะครับรายละเอียดทั่วไปบนพื้นเหรียญ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งพวกนี้นะเป็นแท่ง นะครับ แล้ว อะไรนะพี่บอยก็บอกครับว่าเคยมาทะเลาะกันเรื่องเหรียญปู่สุด พี่โทนดูเหมือนพี่บอยเลยทางเดียวกัน อ๋อไม่ครับผมดูความคือต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งแบบโอ้โหขนาดจะเป็นสายตรงหลวงพ่อสุดนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า พระเนี่ยมันมีเบสิกการดูพระนะครับ มีเบสิกการดู นะครับแท้คือแท้นะครับเอาดูที่พระว่าแท้ ผมดูแท้ผมซื้อนะไม่ใช่ผมดูแท้แล้วผมไม่ซื้อนะ ผมดูแท้สภาพได้ราคาได้ผมซื้อขายนะครับ อย่างอื่นผมไม่รู้ผมไม่ทะเลาะกับใครผมไม่ทะเลาะกับใครนะครับไม่เอา ผมดูเนี่ย ผมดูความคมนะครับดูความคมง่ายๆนะครับ มือนะครับเนี่ย ร่องมือนะครับเนี่ยร่องมืออย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าบางคนเขาบอกคาบบุหรี่ คีบบุหรี่นะครับแต่มันก็เป็นการแกะที่บล็อกนะครับ ดูความคมเห็นไหมครับมันคมมาก คือของเก๊เนี่ยนะครับมันไม่มีทางทำคมได้ขนาดนี้หรอกนะครับไม่มีทางนะครับไม่มีทางเลย นะครับ นะครับ ไม่มีทางทำให้ได้คมขนาดนี้คุณดูรายละเอียดโดยรวมนะครับ นะครับ เนี่ยคุณดูนะครับดูมือดูร่องนะครับต่างๆนะครับ แล้วอีกนิดนึงนะครับ ผมพยายามผมจะ คือเวลาผมสอนพระเนี่ยผมจะสอนมุมลึกก็คือมุมลึกคือ พวกซอกที่มันอยู่มุมลึกเนี่ย ของเก๊เนี่ยถ้ามันถอดมาเนี่ยยังไงมันก็ ไม่คม ยังไงมันก็ไม่ติดถึงจะติดมันก็ไม่คมนะครับเนี่ยมุมลึกนะครับเห็นไหม เนี่ย ผมจะสอนแบบมุมลึกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมในมุมลึกเนี่ยมันก็มีเสี้ยนเห็นไหมครับ มีเสี้ยนเห็นไหมครับ มีรอยนะครับมีเสี้ยนขวางๆเห็นไหมครับ มีทางเนี่ย คุณดูใต้นี้นะ เห็นไหมเป็นร่องนะแล้วก็มีเสี้ยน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 เต็มเลยนะครับตรงเนี้ย นะครับเก๊เนี่ยถ้ามันถอดมาเนี่ยนะครับถึงถอดติดมันก็ไม่คม นะครับมีสองอย่างถ้าติดมันก็ไม่คมนะครับ แต่ส่วนมากมันจะไม่ติดหรอกนะครับไอ้รายละเอียดเขาเรียกการดูแบบมุมลึกเห็นไหมครับเนี่ยมุมลึกนะครับ พวกมุมลึกเนี่ยนะครับดูได้หลายหลวงพ่อนะไม่เป็นหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมพระเกจินะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมีเส้นของขวางเห็นไหมครับ เห็นไหมแล้วตรงนี้เนี่ยฐานล่างมาเลยนะครับตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้มานะ ท่านส่องเนี่ยท่านส่องปุ๊บนะมันจะเป็นร่องไป มันจะเป็นร่องใต้ฐาน เห็นไหมครับมันจะเป็นร่องเส้นไหมครับ เป็นร่องนะ อย่างเงี้ยนะครับของเก๊เนี่ยมันไม่มีทางทำเลยผมบอกให้ มันไม่มีทางทำเลยนะมันไม่มีทางทำ นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำได้นะครับ ถึงถอดติดเนี่ยมันก็จะไม่คมนะครับดูเสือ คุณดูเสือไหมความคมนะในปากเสือไหม คมลึกนะครับเส้นตรงเส้นแตกมันคมชัดลึกนะครับ เสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับคุณก็จะต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับเส้นขอบเส้นลายกระหนกต่างๆ พวกนี้มันคมไหมนะครับแล้วหลวงพ่อสุดนะครับเนื้ออัลปาก้านี่บอกเลยนะผิวมันจะเป็นทรายๆนะครับผิวจะเป็นทรายๆก็คือจะไม่ค่อยเรียบตึงนะครับจะเป็นทรายๆแบบนี้ ถามว่าทำไมมันเป็นทรายแบบนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์ว่าทำไมเป็นทรายแบบนี้จากการวิเคราะห์ผมนะครับ เนื้ออัลปาก้าเนี่ยมันเป็นเนื้อที่แข็ง ฟังผมนะครับเนื้ออัลปาก้าเนี่ยมันเป็นเนื้อที่แข็งนะครับมันก็คือนิกเกิลนั่นแหละมันก็คืออัลปาก้านั่นแหละมันเป็นเนื้อที่แข็ง ก่อนที่เขาจะปั๊มเนี่ย เขาต้องเผาไฟ ให้มันนิ่ม พอเขารีดแผ่นมาฟังผมนะครับพอเขารีดแผ่นนะครับรีดแผ่นเนี่ยแล้วเขาต้องเผาไฟ เข้าใจไหมครับเผาให้โลหะเนี่ยมันนิ่ม พอมันนิ่มกระแทกปึ้งลงไปเนี่ย ด้วยความร้อนนะครับ ของผิวที่มันถูกความร้อนนะครับเวลาปั๊มออกมาเนี่ยนะครับผิวมันก็จะเป็นแบบนี้คือมันโดนความร้อนมันมีความร้อน ผิวมันก็จะไม่ค่อยตึงอย่างนี้หรอก มันก็จะย่นอย่างนี้ละเนื่องจากเนื้อปากก้าเนี่ยมันแข็งแล้วมันโดนความร้อนนะครับเพื่อจะปั๊มออกมาไง เพื่อจะปั๊มออกมานะครับบางอันนะครับบางอันเนี่ยเราต้องบอกเลยนะบางอันนะครับ เราจะเห็นเลยมันแตกข้ามไปเลยเพราะมันแข็งมากอัลปาก้าเนี่ยมันแข็งกว่าทองแดงนะครับมันแข็งกว่าทุกเนื้อเลยอัลปาก้าเนี่ยนะครับ นี่คือเรื่องของทำไมมันถึงไม่ค่อยตึงมันถึงไม่ค่อยตึงอย่างเงี้ยถือว่าตึงแล้วนะครับถือว่าตึงแล้วผิวมันจะเป็นทรายเล็กแต่มันไม่ได้ทรายเยอะนะครับ เสร็จปุ๊บดูข้างหน้าคุณดูความคมได้แล้วคุณดูข้างหลัง ข้างหลังนะครับธรรมชาติของเหรียญนะครับคุณดูหูเจาะหูเจาะมันจะไม่ใหญ่นะครับหูเจาะมันจะเล็ก นะครับแล้วที่ผมเคยสอนประจำปิ้นตั้ง นะครับพวกนี้เนี่ยคุณหาเลยรอยปิ้นตั้งมีไหม คุณหาเลยเนี่ยปิ้นตั้งนะ ขอบปิ้นตั้ง นะครับหูปิ้นตั้ง อันนี้คือเบสิกของเหรียญนะครับเนี่ยเจาะเล็กๆเห็นไหมขอบปิ้นตั้งคุณเห็นไหม คุณเห็นหรือเปล่าเห็นไหมนี่ข้างมุมล่างนี่ชัดเลยนะ ขอบปิ้นตั้งเห็นไหมครับ เห็นไหม ปิ้นตั้งเห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่ยากหรอกนะครับนะมาดูหูหูเล็กเห็นไหมครับหูเล็ก ขอบปิ้นตั้งเห็นไหมครับแต่มีการแทงตะไบเก็บเห็นไหม ในขอบนี่ยังเห็นเลยปิ้นโดดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ปิ้นตั้งอย่างนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดูมุมนี้ชัดเลยครับเนี่ย คุณดูมุมนี้ชัดเลย นะครับปิ้นตั้งนะครับ สวัสดีครับพี่ชาตินะครับพี่ชาติประจีนนะอันนี้โอ้โหพี่เป็นพี่ที่น่ารักมากนะครับคนนี้ FC กันตลอดเลยนะเห็นไหมปิ้นตั้งเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนะครับ อันนี้เนี่ยผมบอกว่าต้องบอกว่าไม่ได้ดูได้เฉพาะหลวงพ่อสุดนะครับดูได้ทุกพระเกจิในยุคหนึ่งกว่าดูได้หมดนะครับเพราะอะไรมันเป็นเบสิกนะครับผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะแยกบล็อกอะไรมีประวัติความเป็นมาบล็อกนั้นไม่ดีบล็อกนี้ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับแต่ผมรู้ว่าธรรมชาติของเหรียญ ที่แท้เหรียญที่แท้นะมันต้องดูเริ่มจากเบสิกพระเหรียญที่แท้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูพื้นเหรียญเห็นไหมครับพื้นเหรียญนะมีเสี้ยนมีนะ มีรอยกระแทกเห็นไหมครับเป็นผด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 เม็ดเม็ดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไงว่ามันโดน มันถูกความร้อนมันต้องโดนความร้อนก่อนเพราะอัลปาก้ามันแข็งมันต้องเผาไฟ รีดแล้วเผาไฟแล้วค่อยปั๊มนะครับไม่งั้นปั๊มไม่ขึ้น นะครับมันปั๊มไม่ขึ้นมันไม่ลึกมันไม่คมนะครับเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยพอนี่มันคมเห็นไหมคมชัดลึกนะครับยันเป็นแท่ง นะครับรัศมีขอบเนี่ยเราส่องไปเห็นเลยนะครับเป็นรัศมีประกายประกายเลยนะครับ ยันต์ตะกร้อเนี่ยโหตั้ง ปึ้งนะครับทุกเหรียญเลยนะครับดูสองเหรียญเนี่ย เหมือนกันนะครับเหมือนกันคมชัดนะครับคมเนี่ยรัศมีขึ้นเลยนะครับเนี่ยนะรัศมีเนี่ยอย่างเงี้ยเก๊ไม่ได้นะครับเก๊ไม่ได้ ไม่มีทางผมบอกเลยไม่มีทางนะครับไม่มีทางทำได้นะครับแบบนี้นะครับ ไม่มีทางทำได้นะครับ สุดท้ายนะครับพระทุกอย่างนะครับดูที่ตัวตัดนะครับ นะครับดูที่ตัวตัดเบื้องต้นผมเทียบมาแล้วนะครับเป๊ะเลยนะครับ หนึ่ง นะครับคุณดูง่ายๆ ตัวตัดนะครับให้มันเป็นตัวนี้นะครับก็คือคุณดูหู ตรงหูเห็นไหมครับ ตรงหู หูเนี่ยหูเหรียญเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ลายเดียวกันเป็นแง่งเห็นไหมครับตรงหูบน นะครับ นะครับนี่เห็นไหมเป็นแง่งหูบนนะครับเป็นไหมเป็นแง่ง เป็นร่องเห็นไหมครับ เป็นร่องหูบนนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นนะ เห็นนะ นะครับ ร่อง นะครับข้างบนนะครับ เป็นแบบนี้เลย ชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะจับกล้องให้นิ่งก่อนเห็นไหม เห็นร่องไหมครับ คุณดูตัวตัดเลยนี่ตัวตัดต้องตัวตัดนี้นะครับ ต้องตัวตัดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นร่องๆฟันเฟืองๆอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม ดูง่ายๆลายเดียวกันเลย ลายเดียวกันเลยตัวตัดต้องเป็นตัวตัดนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นตัวตัดนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดฝั่งนี้เนี่ยเขารีดโลหะไม่ดีนะครับ เนี่ยเหรียญเนี้ยรีดเหรียญเนี้ยเขารีดโลหะไม่ดี นะครับ แต่ว่าเห็นไหมยังเป็นทางเดียวกัน นะครับตัวขยักนะครับคุณดูตัวขยักขยักเดียวกันเลยเห็นไหมครับ ดูตัวตัดนะนี่ชัดเจนนะครับตัวตัดลายเดียวกัน ฮะพระออกมาจากบล็อกเดียวกันตัวตัดต้องลายเดียวกันนะครับนี่ดูด้านล่างบ้าง เมื่อกี้ดูด้านบนแล้วนะครับดูด้านล่างบ้าง เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็นเฟืองเฟืองนะฝั่งนี้เป็นเฟือง นะครับเอากลับด้านนะครับ พอดูเราดูด้านนี้เสร็จใช่ไหมหูเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีทางเป็นร่องนะครับกลับด้านครับ กลับด้านเลยนะครับกลับด้านเลยนะครับ กลับด้านเลยนะ นะครับ ปึ๊บนี่ ดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับคุณจะเห็นเลยนะครับเป็นเฟือง นะครับเป็นฟันเฟืองเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยมุมเนี้ยเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นฟันเฟือง นะครับ ถ้าบล็อก A นะครับนี่อัปปาก้าเหมือนกันละครับอัปปาก้าทองแดงเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ถ้ามันมาจากตัวตัดเดียวกันบล็อกเดียวกันมันเหมือนกันอยู่แล้ว นะครับเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมนี่พอขึ้นมาหน่อยนะ ท่านจะเห็นแท่งนี้เลยเนี่ยเห็นนะ แท่งนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ แท่งนี้เลยโอ้โหถือว่า จะสุดๆเลยนะ จะมากนะจะมากนะครับ ลายเดียวกันเลยเดินดูตัวตัดดูให้มันเป็นลายเดียวกันแบบนี้ นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็เลี่ยงๆแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้อะนะครับผมก็ซื้อขายอย่างเงี้ยเอาแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหมโอ้โหตัวตัดนี่เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับถอดกันมาเลยนะครับ คือมาจากบล็อกเดียวกันมันต้องเป็นเหมือนกันนะครับ โอเคนี่คือเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลง รุ่นเสือเผ่นเนื้อปากก้าบล็อก A นะครับผมบอกไปแล้วนะบล็อก A เนี่ยบล็อกหนึ่งผมใช้คำว่าบล็อกแรกแล้วกันบล็อกแรกเนี่ยแขนไม่แตกนะในแขนในช่องแขนเนี่ยไม่แตกนะครับเข่าไม่แตกนะครับอันเนี้ยผมถือว่าเป็นบล็อกแรกนะครับแต่ทีนี้เขาจะแยกอะไรแรกหนึ่งแรกสองอะไรผมไม่รู้นะครับ A B C D อะไรผมไม่รู้ผมแยกไม่เป็นนะครับผมรู้ว่าเก๊กับแท้นะครับแล้วก็ บล็อก A กับบล็อก B แค่นั้นเองนะครับถ้าเพราะบล็อกหนึ่งกับบล็อกสองแล้วกันบล็อกแรกกับบล็อกสองถ้ามีแตกในแขนเนี่ยเป็นบล็อกสองนะครับถ้าไม่แตกเนี่ยเป็นบล็อกแรกแค่นั้นนะครับ แล้วก็เข่าแตกก็จะเป็นบล็อกไล่ลงมาแล้วกันนะครับแต่ว่าเขาจะไปแยกอะไรอีกผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับเอาความรู้ที่ผมรู้แล้วกันนะครับไม่รู้ผมไม่พูดดีกว่านะครับ แต่ basic เหมือนกันนะครับจะบล็อกไหนก็แล้วแต่ basic การดูต้องดูแบบผมที่ผมบอกไปโอเคนะครับวันนี้ก็ ทิ้งไว้เท่านี้ใครมีพระอยากปล่อยผมนะครับก็เอามาได้นะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับพันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับ เอามาได้นะครับผมอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับรับเช่าพระทุกอย่างที่มีความนิยมนะครับไม่จำกัดวงเงินนะครับรับเช่าทุกอย่างที่วงการนิยมแล้วเล่นหากันนะครับรับเช่าทุกอย่างนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าส่งมาทางไลน์เนี่ยมันจะช้านิดนึงนะครับถ้าส่งมาทางไลน์มันจะช้าแต่ก็จะองค์ไหนสนใจจะตอบกลับให้นะครับองค์ไหนไม่ได้สนใจเนี่ยไม่ได้ตอบกลับนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ชอบกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นไลฟ์สดประมูล พระแท้ราคาแบ่งปันแบบเบาๆเจอกันตอนเย็นครับ 5 โมงครับสวัสดีครับ